งูเหลือมตัวใหญ่บักเอกอ่ะเออกำลังจะเลื้อยลงท่อใช่ไหมแต่มันไม่ได้ดูไซส์ตัวเองอ่ะเหมือนเวลาคนเราอ่ะ
อืม อ้วน
อ้วนแล้วไม่ได้ดูเลยว่าเดินผ่านช่องเลยหรือเปล่าไปดูกันหน่อยว่างูเหลือมตัวนี้เนี่ยมันกำลังจะลงท่อแต่มันลงไม่ได้เพราะอะไรครับ
บอกกู้ภัยมาเอาอ่ะ
มันจิหมุนเข้าไปอย่างเดียวนะ
หัวมันไปโตมันบ่ไปเด็กมันมันมันสีอย่างท้องมันป่องอะไรมัน
ขยันก็ขยันไม่ได้แค่นี้ อืม
โอ้ย <laughs> เอ็นดู ติดพุงอ่ะ
เพิ่งกินอิ่มๆ
ใช่
ท้องป่องอยู่เลยอ่ะ
ไอจังหวะขึ้นคงขึ้นได้อ่ะแต่พออิ่มแล้วลงไม่ได้แล้วไง
แล้วดูดิ มันคงเอาหัวลงไปก่อนเนาะ
ใช
แล้วแบบว่าพอลงไม่ได้ไปติดตรงแถวๆท้องอ่ะ
่ เออ
ดูดิหางก็สะบัดไปมาใหญ่เลยครับ
เออแล้วกลับที่เดิมก็ไม่ได้เลื้อยถอยหลังก็ไม่ได้อีก
ไม่ได้
โอ้
กลับตัวก็ไม่ได้จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
<laughs> พี่เบิร์ดก็มา
เออดูดิจะลงรูแต่ลงไม่ได้นี่นะครับมีคนไปเห็นไงแล้วก็จะแจ้งพี่กู้ภัยนะครับมาช่วยกันหน่อยตรงนี้ก็คือซอยมรกตสิบสามนะครับชาวเน็ตเห็นแล้วก็บอกว่าอสรพิษที่ว่าร้ายก็ยังมาตายเพราะรู
เออ
จะลงรูไม่ดูตัวเองเลยเนาะนะใหญ่กว่ารูอีกเห็นไหมเวลาจะลงรูอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะต้องดูดูว่ามันแบบว่าได้หรือเปล่าไง
อื ม อ่าบางคนก็ยัดเยียดไง
ไม่ได้ดิ
อืม
ยัดไปบางทีมันเป็นอย่างนี้ไงเห็นไหมคารูเลย
อ่าคาเลยคารู
เห็นไหมอ่ะคุณผู้ชมครับเจ้าของคลิปที่ว่านี้เขาบอกว่าเขาผ่านไปเห็นก็สงสารก็เลยถ่ายลงกลุ่มวิเชียรบุรีบ้านเฮาครับขอความช่วยเหลือเพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าได้ยินเสียงหมาเห่าตั้งแต่เมื่อคืนก็ไม่รู้มันจะเห่าอะไรของมัน จนกระทั่งตอนเช้ามาดูอ้าวเห็นงูเหลือมเนี่ยมันจะลงท่อแต่มันลงไม่ได้ไงล่าสุดกู้ภัยมาช่วยดึงงูตัวนี้ออกไปแล้วนะครับแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ เอาหลายคนถามบอกว่า เฮ้ยอย่างเงี้ยมันจะต้องไปหาเลขอะไรจากมันนะ <laughs> อ่ะคนก็ถามบอกว่าเอางี้แล้วกันมันลงท่อหน้าบ้านหลังไหนก็ดูหลังนั้นนี่แหละ <laughs> อ่ะดูหลังนี้แล้วกันนะ
โถ
บ้านเลขที่สี่เจ็ดสี่หมู่ที่เจ็ดอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ฮะ
เออ อุ้ยงูมุดท่อนี่น่ากลัวถ้ามุดได้ไม่รู้จะไปโผล่ชักโครกตรงไหนหรือเปล่าด้วยเนาะ
อ๋อเนาะ
เออ